ซึ่งมื้อนี้เฮาสิมาบอกจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ข้าวมะลิครับผม ซึ่งอย่างที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายทั่วไทยและก็ทั่วโลกนะครับ ได้รับทราบแล้วว่านะครับว่าข้าวมะลิที่ดีที่สุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ และอร่อยที่สุดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากที่สุดนะครับ เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือข้าวหอมมะลินะครับ จากทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ เม็ดงามคักปันยังครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับนี่เบิ่งกันชัดๆนี่ครับผมพี่น้องครับนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผมจากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับยังคงยืนยันยืนหยัดนะครับแล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาต้อง แฮปปี้ การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับเอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ครับผมพาพี่พาน้องนะครับมาโกดังของแฮปปี้การเกษตรนะครับ ซึ่งมื้อนี้เฮาสิมาบอกจานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ข้าวมะลิครับผม ซึ่งอย่างที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะทั่วไทยและก็ทั่วโลกนะครับ ได้รับทราบแล้วว่านะครับว่าข้าวมะลิที่ดีที่สุดที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ และอร่อยที่สุดนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากที่สุดนะครับ เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือข้าวหอมมะลินะครับ จากทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ มีข้าวสายพันธุ์ข้าวมะลินะครับเป็นของกรมการข้าวนะครับ ผมที่มาจากพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ ผมอยู่ในพื้นที่ทั้งหมดอย่างที่พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับ รับทราบกันดีนะครับ ว่าทุ่งกุลาร้องไห้ มีพื้นที่อยู่นะครับ ครอบคลุมทั้งหมดอยู่ห้าจังหวัดด้วยกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในห้าจังหวัดของเรานะครับ นั่นก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งพันธุ์เขานี่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ เอาซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ เป็นจังไดแล้วก็มีสายพันธุ์อย่างแน่นะครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับบาที่นี้นะครับเฮามาเว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ข้าวมะลินะครับ สายพันธุ์ต่างๆนะครับที่มาจากธงกุลาห้องไห้นะครับ ผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดห้าจังหวัดด้วยกันนะครับ ซึ่งพันธุ์เขานะครับจากแฮปปี้การเกษตรนะครับเอามาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนอกก็เป็นหนึ่งในจังหวัดนะครับของพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ครับผม เอาบัดที่นี้เขามาเบิ่งนะครับสำหรับสายพันธุ์ข้าวนะครับผม มะลิของเรานะครับนี่มีอยู่ทั้งหมดสองสายพันธุ์ครับพี่น้องครับนี่ สองสายพันธุ์นี้นะครับเบื้องต้นนี่ครับให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันครับผมนี่สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผมนี่เบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้องครับนี่ ข้าวกขหนึ่งห้านะครับหรือว่ากขสิบห้าครับมะลิดอกขสิบห้านะครับ และก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับมีอยู่สองสายพันธุ์เนาะ นี่ครับก็เลยแยกเป็นกองให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้เห็นกันชัดเจนนะครับอันนี้คือมะลิร้อยห้าครับพี่น้องครับนี่เนาะส่วนทางนี้ก็คือ ข้าวมะลิดอกขสิบห้าครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบานี้มาเบิ่งนะครับลักษณะของเมล็ดครับพี่น้องครับนี่เริ่มจาก มะลิดอกขสิบห้าก่อนครับพี่น้องครับนี่เอาซึ่งแสงตรงนี้ก็บ่ค่อยชัดปานใดครับพี่น้องครับนี่เอากลับมาเบิ่งน้ำกันเนาะเอาปรับแสงจักหน่อยผลปรากฏว่า บุ้ยเบิ่งแน่ครับผมเบิ่งแน่ เม็ดงามคักปานยังครับพี่น้องครับนี่ ปาดนี่ครับนี่เบิ่งกันชัดๆนี่ครับผมพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับนี่มาจากกรมการข้าวอย่างดีนะครับนี่การคัดเมล็ดนะครับ อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้องครับนี่เห็นว่าเพิ่นคุกน้ำยาครับผมนี่ ในการป้องกันมอดครับพี่น้องครับนี่บุ้ยงามคักปัญญังเนาะ นี่ สำหรับ มะลิดอกขสิบห้าครับผม และนอกจากนั้นครับพี่น้องครับเนี่ยมาเบิ่งอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม นั่นก็คือ ข้าวมะลิใหญ่ของเราครับผมกขหนึ่งศูนย์ห้าครับ ลักษณะของเมล็ดนะครับนี่พี่น้องครับเนี่ยมาเบิ่งลักษณะของเมล็ดนะครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งกันชัดๆเนาะพี่น้องครับนี่ อุ้ยมีแต่เม็ดตรงๆครับพี่น้องครับนี่ และนอกจากนั้นเพิ่นก็อาบน้ำยามากคือกันครับคุกน้ำยาเพื่อป้องกันมอดครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่สำหรับข้าวทั้งสองสายพันธุ์นี่จากทุ่งกุลาร้องไห้นะครับบ่ว่าสิเป็นข้าวกอขอมะลิดอกอขอสิบห้านะครับหรือว่ามะลิใหญ่ครับหนึ่งร้อยห้าเนาะ เอาท้ายสุดนะครับฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใด ที่มีความต้องการนะครับหรือว่าอยากสิได้เขาทั้งสองสายพันธุ์ครับผม ไปทำการเพาะปลูกนะครับอยู่ในพื้นที่ของท่านสำหรับปีนี้เนาะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ ครับและ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับอีกครั้งหนึ่งครับผม ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่ และ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า เก้า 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 นะครับผมทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับซึ่งแฮปปี้การเกษตรของเราครับผม สามารถสีส่งนะครับกระสอบข้าวแบบนี้นะครับให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับผมถึงบ้านนะครับทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับบ่ว่าสิเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางนะครับรวมไปจนถึงภาคใต้นะครับเอาจังใดกับประสานมากกันแล้วกันนะครับผมเอาท้ายสุดนะครับสำหรับมื้อนี้ครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานนะครับ ขอลาพาจากพี่น้องป้องไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผ มนี่ครับพี่น้องครับนี่ ข้าวมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้ครับผม